สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับอิฐแดงเที่ยวกินเล่นนะครับ วันนี้จะมา กินต้มอึ่งครับพอดีเมื่อเย็นฝนตกหนักครับผม ไปจับมาได้เยอะเลยครับนี่มาต้มกิน มีตัว ใส่ไข่กันเลยครับผม ต้มใส่ใบมะขามอ่อนครับ
ต้องหมดกี่แก้ว
โอ้ร้อนๆครับผม
ถึงจะลืมเธอไป
นี่ครับ
ต้องเมาแค่ไหนมันค่อยจะไม่คิดถึงเธอ
อึ่งนี้อึ่งโกกครับตัวใหญ่เลย ว้าว
น้ำตาแก้มเหล้า
กินกับ นี่ครับ
บางๆโซดา
โอ้ยเสียงกระดูกก็แบบ
เอา ไว้ห่างๆ
นอคาออนครับ
ไม่เที่ยวให้มันช้าไปทั้งใจ
นี่ครับ น้ำจิ้มแจ่วครับ
ต้องหมดกี่แก้วมันถึงจะตัดใจได้ลง ทั้งเด่นละองก็ลืมไม่ลงอยู่ดี ยกแก้วสุด
นะครับวันนี้ไม่ละ
ท้ายหวังว่าจะลืม แต่มันยิ่งจำอยู่ดี สุดท้ายเลยไม่มีวิธี
นานๆทีได้กินครับนี่
ตายมันคนเลือกได้
หายากครับปีหนึ่ง ได้กินปีละครั้ง ช่วงนี้ไม่ได้กำลังไข่ครับ ไข่เต็มท้องครับ กินคู่กับมาครับ ว้าว ยอด ครับหัวปลาครับ หน่อขาครับ เก็บเอาข้างบ้านครับ ยอด อ่อนๆเลย ต้องแบบดิบๆนะครับ ถ้าไปต้มมาก็ไปลวกน้ำมาไม่ ลวกน้ำร้อนมาไม่อร่อยครับต้องดิบ นะครับต้มแบบบ้านๆครับไม่ต้องผ่าท้องไม่ต้องผ่าเลยครับเพราะว่าหน้านี้มีแต่ไข่ครับผมไข่เต็มท้อง ครับ ตัวใหญ่ครับ ตามด้วยนอขาครับ มาแล้วครับ เอาไปครับจิ้มแจ่วนะครับน้ำจิ้มแจ่ว สุดยอดจริงครับ ปีละครั้งครับผมได้กิน ได้มาประมาณ 3-4 โลครับวันนี้ ได้มาเยอะ ขังไว้ด้วยครับแล้วก็อยู่ในหม้ออีกนี้ตักมากินอีก สุดยอดครับ นี่กินกับหน่อข้าวอ่อนครับกับ ปลาร้าสับครับ
แก้ว
ตามด้วยอึ่งตัวใหญ่ๆครับ
แก้ว
นี่ครับเบื้องหลังความอร่อย หันมาหาเชฟหน่อย
แก้วครับแก้วแก้ว
ต้ม <laughs> นี่ครับ คุยสาวครับคุยสาวติดสาวผมช่วงนี้เชฟติดสาวเลย
แก้ว
<laughs> สุดยอดจริงครับ ครับ
อร่อยไหมอะ
แค่นั้น โอ้ยสุดยอดเลย เอานี่
เอาเลย
ทำน้ำจิ้มแจ่วกับ ปลาร้าสับ
ในหม้อยังเหลือเต็มเลย
โอ้ยน้ำมันเลยเยอะกับใน ถังอีก 3-4 โล
เออ เรากินวันละโลเลย
<laughs> เชฟบอกให้กินวันละโลครับผม สุดยอดครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ฝากกดแชร์ กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
แก้ว